ละครจบแล้วนะคะ เมื่อไรจะอาบน้ำกันละคะเนี่ย เวียนหัวจังเลยเนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะ เราจะ
ต้องถามอะไร
นี่แกมึงเอาตังค์ไปไอสัตว์นี่
ไม่ดูรอให้อันนี้
มึงมาอ่านเดี๋ยวนี้
ต้องทำเองจบก่อน
เราจะ ชิบหายแล้วเนี่ย ไอ้เฮียนี่อะไรวะ
ดูแล้วมันก็ต้องดูต่อเนื่อง
ไอ้ฉันร้องเพลงได้นั่นเหรอ โอเค
อะไรเนี่ยคนเมืองรัก
ไอ้ฉันร้องเพลงก็ได
เมือง้ กงอะไรนะ กรมเกมรักเหรอ
เสร็จฉัน
คนเกมรัก
เชียกแล้ว ครับ ใช่ผมก็ทำจะ มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัตว์ เออ กูไม่รู้ไอ้สัตว์นี่มึงโดนแน่เดี๋ยว what the fuck นี่แน่ oh no หวัดดีอีดอก มึงยัดกระหม่อมกูไหมว่ายา เช็คก็คือมึงตายแน่ ไอ้เชี่ยno มึงกูตายแน่ไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้สัตว์เลย ควายมึงโดนปืนอยู่ไอ้เนี่ยกูเล่น Free Fire เก่งที่ขวากันไอ้บอกแม่งนี่ไง แขนกู เอาไหมนะเราต้องช่วยเขาแต่กูไม่รู้ไอ้นี่แต่กูไปช่วยมึงได้นะ มึงช่วยคนอื่นบ้าง ไอ้no เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยมึงไม่โกรธหรอกไอ้สัตว์ มึงปล่อยกูไม่ได้แล้วมึงก็เป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ มึงอ่ะก็ต้องทำให้เอาเงินกูมาก่อนไม่ได้กูจะซื้อส้มตำให้มึงแดก10 ล้านล้านปีเลยตลอดชีวิตได้แล้วใช่ไหม กูไม่รู้แต่กูรู้ที่มึงอยากฆ่าคนตั้งหาก ไอ้ควาย นี่มันก็เป็นคนกลางไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์นี่ ชิบหายไง มึงถอย เยี่ยม ก็ตายไปแดกแหละ
ใครจะไปอาบก่อนเนี่ยน้ำเนี่ย
หนู มึงตายแน่
หนูก็ไปดิ แล้วก็ไปสระผมด้วยหนูสะอาดแล้วเนี่ยหัวหนูเนี่ย
ไป ไอ้สิกาก มึงโดนกูแทงแรงมากแต่มึงกูไม่ตายหรอกมามึงมาเลยโอเคได้เลย อะไรน่ะ มึงไม่โดนหรอกไอ้ควายเอ้าไอ้สัตว์นี่ โอ้ย
ผ้าเช็ด
แขนกูไม่แขนมึงแขนกูต่างหาก
หัวเช็ดตัวไม่เอาไปด้วยลูก
อีมึงน่าเกลียดมากเลยไอ้สัตว์กูอย่ามายุ่งกับกูไอ้มึงเอามานี่เลยแขนมึงนี่เป็นคนที่ขี้กาก มากเลยครับ ไม่แขนฉัน ไอ้เหี้ยนี่ นี่แน่อู้ มามึงพร้อม ไม่อะ ไม่โดนหรอกมึงโดนนี่ก่อนอู้ไม่โดนหรอกฮะโอ้ไอสัตว์นี่มาเลย แล้ว ไอ้แอะ มา พร้อมเลย หนึ่งสามไปไอ้ชิด ไปเลยนะไอ้มึงช่วยกูก่อนเถอะ เจ้า ฮะอีสัตว์ ปามีดแม่งเลย ฮะ อีดอกเอ้ย แต่มึงกากไม่ใช่เหรอ แต่มึงมาช่วยฉันทำไม ก็กู มึงหลบไปก่อนอ้าวอีสัตว์ เฮ้ย มึงโดนแน่กับหมอนแน่โอ้ยชิค อ้าว เอ้ย เฮ้ย กูไม่โดนละอีเด็กเปรต ฮะเฮ้ย มึงตายกับกูนี่แหละมึงโดนแน่อีสัตว์ มึงโดนกูเสร็จ มึงทำอะไรเขาตายกันหมดละไม่นะ แต่ว่า เขายังปลอดภัยอยู่ป่ะ แต่มึงทำคนเดียวเลยมึงกูไม่ได้เกี่ยวเลยกูอยู่นิ่งๆนะมึงคนเดียวไอ้สัตว์ สต็อปเลย